หนึ่งตรงหนึ่งตรงหนึ่งตรงหนึ่ง
ไปหามันไปแล้วนะกรุ๊ปมัน
อะไรกรุ๊ปมันอะไร
เอ้ยนาโนนาโนกับแตก
กรุ๊ปมันอะไรเกม
มันกำลังไปนั้นไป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 เบลล่าง
กรุ๊ปมันกี่คันเยอะปะ
ผมเห็นน่าจะสามคันอ่ะ
ก็มาเล่นดิเราไม้หมดดิสิบเอ็ดคนเนี่ยมึงรออะไรกันอ่ะ
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
มึงเงียบกันมึงเงียบหาพ่อมึงไง มาเบลล่างดิ
นาโนจะแตกแล้วไอไอจีทีอ่ะ
โหลมาเบลล่างดิ
ผมอยู่หลังมันเนี่ยขับตามหลัง
ยิงตัวยิงกูดิ
มึงยิงตัว
ข้างหลังเนี่ยข้างหลังเนี่ย
ไปถึงแล้วลุง
มาแล้วเล่นปืนก่อนนะไม่ต้องเสลอลงลงพื้นนะไอ้สัตว์ เดี๋ยวเล่นอุ้มไปเลยเล่นเล่นอุ้มถือปืนไปเลยเล่น เร็วแล้วแค่นี้ไม่ไม่ต้อง ยิงเลยเลยรถนี่ยิง กูทำให้
มันมานะ
ตายพี่ลาตายตาย
ตายแล้วตาย
ปืนถือปืน
ควันควันขึ้นควัน
ลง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 
เขาลงเขาลงเขาลง
ตีร่วงบัวตีร่วงบัวตีร่วง
เฮ้ยมัน เฮ้ยเขาลงมาชูป่ะเห็นป่ะไกลๆเห็นป่ะ
แม็กลาเรนเห็นป่ะผมโดนยิงตก สามอยู่ตรงเฟือขาว
ขอตรงนึง
ลองแล้วลองแล้ว
อย่าลงนะ อย่าเพิ่งลง
เออโดนซ้ำนะ
ตามเวลาอยู่
ยิงขัดได้หน่อยเออ
เฮ้ยผมล่วงนะ
ยิงยิงไงยิงไงยิงไง
ตายตรงนี้ตายสาม
สวยซับเอาศพไปไว้เอาศพไปไว้เฮ้ยถือปืนก่อนซับซับซับถือปืนก่อนซับ
เราศพเพื่อนไปคนนึงอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นตรงนี้พอเล่นตรงนี้พอ
ตรงนี้พอมาเลเวลล่างให้หมดดิ
ว่า
เอาไปหน่อย
ตายอีกป่ะอุ้มดิมาร์คลองอุ้มหัวขาวดิมาร์ค
ถือถือถือศพเปลี่ยนปืนหน่อย
หัวขาวตายอีกหัวขาวตายอีกมาร์คโดนซ้ำมาร์ค
มีมีปืนบนรถตัวหนึ่งนะ มันจะลงมาจุ่มมันจะลงมาจุ่มมาช่วยหน่อย
ฮัลโหลถือปืนหน่อยถือปืนหน่อยตัวซ้ำเวลานาโน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตาย
เพื่อนดิเพื่อน
มาเลเวลล่างดิมาเลเวลล่างถือปืนเยอะๆดิมาเลเวลล่างถือปืน
บนรถสองคันบนรถสองคัน
ไม่ต้องลงรถนะมาแล้วไม่ต้องลงรถนะ ป่วยเพื่อนเราก็มาอีกช้าเลยเฮีย
มันมันมาชุบเรื่อยๆเลยเนี่ย
เว้ยหลังรีมึงยังไม่เข้ากันไอ้เหี้ยเป็นเชี่ยกันแพ้แล้วมีอาการแบบว่าแก๊งกู
มีใครอยู่บนรถอยู่ป่ะถือปืนก่อนนะถือปืนก่อนนะ ยิงมาหน่อยข้ามกำแพงข้ามกำแพง ช่วยเพื่อนก่อนช่วยเพื่อนก่อนเพื่อนต่อ
ยังไม่จบครับน่าจะจบวันนี้นะครับ
พี่ไปไหน
โอ้โหเหี้ย
ไปไป
หมดแล้ว ไอ้เชี่ยเอ้ยมีแต่ของแถมแคม เฮียมีแต่ของแถมแคมปัสด้วยกระจอก
โอ้ยจบเถอะ
ฮะห่อไปเอาในตู้ดิใกล้ๆเอง
ไม่มี
ใครหน้าใครหน้าคนในนามสกุลสตาร์บอยต้องให้กูพูดชื่อหรือเปล่า
ขนาดเขามีมีขนาดเขา
เครื่องทำไม
เนี่ย
อยากรีบ
เอาห่อในตู้กันเลย
จบไง แม่งหล่ำเว้ย
ไอ้เหี้ยลาตัวคอไฟอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยลาตัวคอไฟอยู่ไหนวะหน้าเหี้ยไอ้สัตว์
เพื่อนเพื่อนดูถุงห้อยก่อนดิเพื่อน ห้อยหน่อยดิ
มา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 กูมีกูมี มาหน้าตู้มาหน้าตู้มาหน้าตู้
ห่อหน่อยเดี๋ยวกูจะขึ้นคาโน
โดนคอโดนตัวคอไฟอีกแล้วกูไอ้เหี้ย
คอไปเฮียอะไรวะ
เลยใช่ไหม
กูห่อแล้วทิ้งไว้เลยนะ เบเบมีห่อปะน่ะ
สี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด โดเนตมา
แต่กูยังไม่ได้ซ่อมนาโนเลยว่ะสายไฟหมดว่ะ
ดอกจัน ดอกจัน ดอกจันคนดู ถ้าดอกจัน ดอกจัน ดอกจัน จะรำดอกจัน ดอกจัน
มีใครอยู่เบลล่างมีสายไฟปะ
ไปที่อื่นดอกจัน ดอกจัน ดอกจันรำคาญ อย่ามาฟอร์มมาเฟีย ถ้าพวกดอกจัน ดอกจัน ดอกจันยังมาแตน
อืม
พี่เจมีสายไฟปะ
กีฬาคอเสียวพ่อมึงเหรอครับกูไปคอเสียวที่ไหนอ่ะ คอเดี๋ยวก็เหี้ยละ มันแฉกูยังวะกูอยากดูอ่ะ แฉจบยังครับ โอ้ใจเย็นครับคุณดูใจเย็นครับคุณดูจะไปหาพิมพ์อะไรอย่างนั้นครับ เฮ้ยอะไรครับไปหาอะไรครับผมไม่ได้ไปหาผมก็ไปหาเพื่อนครับ ไฟดับเน็ตหลุด อย่ากด คิว ยู เอ ที นะ เตะปลั๊ก ต่อยกล่องเน็ตถอดปลั๊ก มันบอกอยากเจอพวกร้อยโลซีโอ เท่แล้วเท่แล้วนายเป็นแล้วคนที่เล่น FiveM คนที่เล่น FiveM นายเป็นแล้วนายเป็นผู้เล่น FiveM แล้วนายเป็นแล้ว
ทั่วมาบอกเลยทั่วมาพี่โปรเจ เปิดก่อนได้ปูดอ่ะพี่พี่โปรเจรู้จักปะ
ฟังคนหนึ่งเขาลำกันแม่งหนุกว่ะไอ้เหี้ย
เปิดเองยังไงให้เจ็บอ่ะไม่เข้าใจเฮีย
ชีวิตไม่ต้องเด่น ขอแค่ไม่เป็นเด็กเอ๋อที่นั่งชักว่าวให้สาวดูก็พอ
โอ้โห
โดเนทมาสิบบาท ไอขยะนี่นะครับ
มันแจ้งก่อนเองด้วยนะ
เอาคำมาของแถมแคมปัส
ไอ้เหี้ย
นี่มันแพ้ไม่เป็นพี่ปื๊ด
ขยะไม่มี
รับความจริงไม่ได้เฮียมันรับความจริงกันไม่ได้
เป็นคนแรกๆเลย สงสัยไอหน้าฮีนี้มาดูบ่อย
โอ้โห
ไม่ได้พูดดังไง
อย่าล้ำนะครับผม สรุป สรุปคุณตำรวจครับผมโดนคดีอะไรบ้างครับคุณตำรวจครับ <laughs> ไปถามคุณตำรวจให้กูที
เอ้าเพิ่งห่อแค่อีกแล้วเหรอ
เอา
กูโดนตำรวจคันหนึ่งนะเพื่อนอยู่ปั๊มไดโนเสาร์นะเพื่อน
โดน
เพื่อนกูโดนกูโดนฮอหน้าร้านไอติมอ่ะ กูเล่นชิวเลยไอติมทะเลทราย ไอ้มึงอุ้มกันไปเลยกูชิวๆแล้ว ไอเล็กแม่ง โปรโมทรถอย่างดีไอ้เหี้ย แม่งเอา
มันรถเหี้ยอะไรมันรถมันควายวะคันนี้
ประมูลตู้เด
ไม่รถอย่างเด้งอ่ะ
เออเด นี่เพิ่งห่อพวกมึงเองนะเมืองก็เพิ่งเปิดนะไอ้เหี้ยทำไมมึงแค้กันง่ายจังวะไอ้ขยะ
เออลั่นไปเนาะ
ไอ้ขยะไอ้ขยะ ไอ้ขยะ แค้นแล้วเหรอวะ สวยดิ ไม่มันแค้นง่ายอย่างไรขยะ คนเขาแคสแม่งด่าไอ้เหี้ย ไอ้ขยะ ขยะ ขยะไม่ได้นะไอ้ขยะ ไอ้นี่ไอ้นี่ขยะไม่ได้นะขยะตรงตรงตรงไอ้ขยะ ไอ้ขยะ ไอ้ขยะ
เหี้ยนาโนเต็มร้อยเลย
คนอื่นด่าดอกจันดอกจันดอกจันไม่อะไรเลยนะโดเนทมาหนึ่งร้อยบาท
ไอ้ขยะ อุ้ยผมครับผม
แต่ดอกจันดอกจันดอกจันบูมมี่ดอกจันดอกจันดอกจัน
ลืมเลยลืมเลย
รับไม่ได้จริงแค่เสียงก็น่ารำคาญและพูดไม่หยุดแจ๊ดแจ๊ดอยู่นั่นล่ะ ไม่ได้อินนะแต่โคตรรำคาญมันเลย
ลบใช่ไหมครับหนึ่งร้อยบาท บวกไอ้เฮียบวกไม่บวกไม่มีแล้วครับ บวกไม่มีแล้วครับเก้า ไอ้ขยะไอ้เก้ามึงโดนแฉงวะเนี่ย
ลายเข่าเปล่า ลายเข่าแล้วแคสเปล่า
แทนที่จะนั่งใช้ชีวิตเออแทนที่จะนั่งอุ้มของ
โคเคนแคส
คุมไอ้เฮียนี่แทนที่จะนั่งอุ้มของตัวเองให้ดีที่ให้ดีก่อนมานั่งบ่นเรื่องแคส จะเกมอยู่แล้วไอ้เฮีย
ก็จิตแล้วเกิดผมตกรถพี่เอารถไปแล้ว
กูคงรอดแหละ
อ๋อ มโนแตกแล้ว เอ้ยลำโบกับมามูอยู่กับกูสองคันเลยนะเว้ยพอได้
เย้เสียงเสียงชิวจัดเฮ้ยลัมโบกับบูอยู่กับกูสองคันเลยไม่หอด้วย
กูว่ากูน่าจะล่วงก่อนมึงว่ะ
นาโนแตกอ่ะ
เออ
เสียงยังหล่อเจ็ดมาก
ล้อเล่น อุ้ย
เกาจิ้งตัว
เสียงอย่างเท่อะไอ้เหี้ย
ลงล็อกรถด้วยมึงล็อกรถยัง
คนอุ้มนั่งขรึมคนดูนั่งขำดอกจัน
พี่ช้างโทษทีพี่
ดอก
ไปหน่อย
จันระนั่งดอกจันดอกจันดอกจันแข็งเราต่างกัน
ครับยาศพใช่ไหมครับ ได้
โดเนทมาสิบบาท
ขอบคุณครับ
ครับผม
แคสแล้วยังด่าจ้าพ่อคนดีคนเก่งโลกหมุนรอบตัวเองแหกตาดูรอบรอบบ้างพะเยา
ไอ้เหี้ยโง่
เห็นกูนั่งกูฝันว่ามันเป็นแคสที่จะไปสภาไปน่าจบละ ต้องช่วยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ปล่อย
เออกูมายิงเล่นเนี่ย
โอ้โหเหี้ย กูแข่งโป๊กเลยกูนั่งกับมันอ่ะ แม่งพูดเหี้ยอยู่นั่นเนี่ยไม่รู้ มึงลองพูดไอ้เหี้ยขยะดิเหนียว เดี๋ยวมึงลองพูดไอ้เหี้ยขยะดิเหนียว
ทำไมเพื่อนไอ้เหี้ยขยะ
ของมึงก็ขยะปกติใช่ไหม ไอ้เหี้ยขยะ
ห้าร้อยห้าสิบห้าโดเนทมาหนึ่งร้อยบาท
อุ้ยขอบคุณครับผม
เสียงขึ้นจมูกมันจะเป็นพี่แจ็คกี้ปีศาจไฟเอ็นให้ได้เลยดิห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้าลบ
อุ้ยอุ้ยขอบคุณครับผม สองสองชั่วโมงกับคนเมื่อกี้ด้วย หกสิบหกสิบสี่ อะไรคนเมื่อกี้เขาโอ้โหโอเคครับโอเคครับ คนดูครับใครโดเนทถึงห้าสิบลืมอย่าลืมพิมพ์ลบกันด้วยนะครับ นี่ขยะ <laughs> มีข้าวไว้ที่ขยะ มีข้าวมีน้ำต้มไว้ขยะ และเจ็ดเพื่อนและเจ็ด <coughs> เอาเพื่อนเข้าแก๊งดีกว่าเอาเพื่อนเข้าแก๊งดีกว่า เออเออเออ คนดูครับอย่าลืมนะครับสองทุ่มเตือนผมด้วยผมจะซื้อ skin ใหม่นะครับ